Sound Check วันนี้พบกับศิลปินไอดอลยุค เก้าสิบ จากคอนเสิร์ต Cassette Festival สอง นำโดย Nat Myria สองพันสอง ราตรี และนาตาลี
พี่ๆจากคอนเสิร์ต Cassette Festival ครั้งที่สอง
วันนี้คือยุคของพี่ เก้าสิบ
ผมก็ เก้าสิบ
คุณเกิดอะไร
ผมเกิด เก้าสิบสาม
แต่ว่าตอนคุณเกิดมาปุ๊บก็คือทันเพลงพี่เขาไหม
ก็ผมเกิดมาผมไม่ร้องอูแวนะ
ร้องร้องอะไรร้องว่าอะไร
จินนี่แกจินนี่แก
และตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วไปพบกับสองพิธีกรคู่หูเสียงฮากันเลย สานินิภาพรและตั้มวราวุธ
มามาเข้ามามาบอกกับฉันตรงๆมัวทำให้งงกันอยู่อย่างนี้อย่าทำอย่าทำมีมาสักคำให้มันรู้ไป บอกให้รู้ให้ชัดๆไม่วกวนเราทุกคนสบายใจ จะไปกับแสงสีกับปีที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันตั้งแต่หัวใจทั้งคืน จะไปกับแสงสีกับปีที่สวยสวยให้เหมือนผีเสื้อราตรี จะหยิบเอาสายฟ้ามาเสียบเป็นสีสันตั้งแต่หัวใจทั้งคืน ออกมานะเธอนะเธอเพราะฉันคิดถึงเธอนี่นานี่นา เฮเลฮเลวังกาเฮเลฮเลวังกาที่นี่จ้าที่นี่จ้าออกมา เฮเลฮเลวังกาเฮเลฮเลวังกาที่นี่นะเธอมานะฮ่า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  เฮเล
จินนี่นี่มา
มามามา ที่นี่มาเถอะ มัวอีมัวอีปาลีปาลีปาลัตตาโอราปโนโกราโตมัวอีเลลา มัวอีมัวอีปาลีปาลีปาลัตตา โอราปโนโกราโตมัวอีเลลาโอมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกย โอมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยโอมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยโอ โอมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยโอมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยโอมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยมาเลยกุกเกยโอ อยู่กันเลยอยากเจอเธอขึ้นมา อยากจ้องตาเธอเหลือเกิน อยากให้เธอได้คุยให้เพลิดเพลินก็เชิญเธอออกมาจะได้ไหม โอเคนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอนะคะนะคะเจอกันสักแป๊บหนึ่งโอ้ยคิดถึงจังเลยไม่เจอกันมาตั้งนานโอเคนะคะนะคะออกมามาหากันรู้รู้บ้างหรือเปล่าคนที่เหงาก็อยากเจอ Oh yeah, oh yeah, oh yeah.
วันนี้ Sound Check ขอต้อนรับพี่ Nat Myria พี่เบล พี่แคทริยาอิงลิชพี่ยาย่าหญิง พี่วาวาและพี่นาตาลีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เชิญนั่งเลยค่ะพี่พี่ค่ะ
นี่
เป็นยังไง
พี่ๆจากคอนเสิร์ต Cassette Festival ครั้งที่สอง
วัน วันนี้คือยุคของพี่ เก้าสิบ
ผมก็ เก้าสิบ
คุณเกิดอะไร
ผมเกิด เก้าสิบสาม แต่มันก็กลางๆไง คืออะวิธีการนับคือ เก้าสิบ ถึง สองพัน คือช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ใช
ใช่
่ ใช่
ผมได้ผมเกิดทัน
แต่ว่าตอนเอ่อคุณเกิดมาปุ๊บก็คือทันเพลงพี่เขาไหม
ก็ผมเกิดมาผมไม่ร้องอูแวนะ
ร้องว่าร้องอะไร
ร้องอะไรร้องว่าอะไร
จินนี่แจ๊จินนี่แจ๊
อยากดูอยากดู
ได้
step เมื่อกี้ที่ผีเสื้อราตรีอ่ะเมื่อกี้ขอดูทีหนึ่ง
เออเมื่อกี้เมื่อกี้เมื่อกี้
จริงๆผมก็มั่วนะ
เมื่อกี้ที่อย่างเงี้ยเนาะ
มันยังไงพี่
ฉันว่าฉันว่ามันเกิดสุนทราภรณ์อ่ะไม่ใช่อ่ะอันเนี้ย
หนูอย่างนี้นะพี่เบลหนูไม่ได้ติดที่ step นะหน้าเป็นอะไรก่อน
ไม่ได้
inner ไง
อ๋อ inner inner
เวลาเราดูพี่ๆเขาหน้าเขา
ต้องมา
ส่งถึงไง
คือวันนี้พี่ๆมาเพราะว่าจะมีคอนเสิร์ตที่จะเกิดขึ้น
ค่ะ
นั่นคือคอนเสิร์ต
Cassette Festival สองค่ะ
คาเซ็ต คาเซ็ต Festival
เอาพูดหนูพูดจริงๆเลยนะจากใจเลยนะ
อ่า
มาโปรโมททำไมบัตรหมดแล้ว
เกือบเกือบยังไม่หมดอีกนิดนึงอีกนิด
เกือบหมดแล้วค่ะอีกนิดนึง
อีกนิด
นึง
อีกนิดนึงนิดเดียว
เดียว
เหลืออยู่เท่าไหร่ร้อยกว่าใบ
นิดเดียว เหลือเหลือประมาณหลักร้อย
คือซื้อไปก่อนถ้าหมดปุ๊บอาจจะมีรอบต่อๆไปก็ได้ใครจะรู้ถูกป่ะ
อ่า
ไม่ได้ผมสงสัยอย่างหนึ่งว่าคือถ้าพวกพี่ไม่มีคอนเสิร์ตเนี่ยโดยปกติอ่ะก็ยังรับงานแบบร้องเพลงอะไรกันอย่างนี้อยู่ป่ะ
ก็รับก็รับแต่ว่าช่วงโควิดก็ไม่ได้รับคอนเสิร์ตเลย
ตอนนี้ก็เริ่มมีเนาะ
เพราะว่าก็จะไม่ได้แบบจัดอีวงอีเวนต์ก็ไม่มี
ใช่ ก็จะไปร้องใน TikTok เอาอะไรอย่างเงี้ย
คือนี่ไหมมีนี่วีซิงวีซิง
มีซิงก็มี
อ๋อ
ใช่
เป็นงานแบบงานอดิเรก
และ
งานอดิเรก
อันนี้งานอดิเรก
และเรื่องเต้นอะไหวไหมพี่
ใช่ เอาไหวดิ นี่วิ่งจบมาราธอนแล้ว
เออ
เธอต้องถามทีละท่านก่อนอย่างพี่เบลอย่างเงี้ยพี่เบลคือครูนะครูสอนเต้นจะไม่ไหวได้ยัง
เออ
ออกก็สบายอยู่แล้วเต้นประจำ
ไง เอ อ
สอนพิลาทิส
อยู่แล้ว
สอนพิ
ด้วย
สอนพิลาทิส
ลาทิสด้วย
นี่เป็นไงรู้จักไหมพิลาทิสก่อนรู้จักไหม
ด้วย
พีลาทิสที่เป็นสามเหลี่ยมไอ้
คืออะไรคะ
อันนั้นพีระมิด
พิลาทิสเป็นการ
แล้วมันคืออะไรพีลาทิส
อธิบายค่ะครูเบล
ออกกำลังกายเป็นการออกกำลังกายที่เสริมสร้างเหมาะกับคุณตั้มมากนะคะเพราะว่าตอนนี้ช่วงกล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ่ะเดี๋ยวนะอันนี้คือแนะนำอันนี้คือแนะนำนะ
กล้ามเนื้ออ่อนแรง
ครับ
เขาไม่ได้ว่า
ก็จะใช้ว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงมันกล้ามเนื้อมันย้วย
กระชับเลยแหละกระชับ
เออมัน
ใช่มันจะ
เลยกระชับ
มันเหมือนเป็นการแบบออกกำลังกายกล้ามเนื้อพวกมัดที่เราไม่ค่อยได้ใช้ด้วย
กระชับแล้วก็ ใช่
ใช
ไหมคะ
แล้วก็ทำให้ posture เราดียืนเดินถูกต้อง
่มัดเล็ก
จริงๆแล้วเป็นการออกกำลังกายที่กายภาพด้วย
ใช่เหมือน rehab นิดนึงใช่
ใช่ค่ะ
แพงไหมพี่
ถ้าเป็นตั้มเดี๋ยวพี่คิดพิเศษ
อ๋อถูกลง
แพงพิเศษ
แพงพิเศษ
พี่เบลสอนอยู่ที่ไหนคะ
รัก
ครับ
ก็ตอนนี้อยู่แบมบินี่วิลล่าชื่อว่า Move สาขา Move by Bell China Doll
อ่าก็ไปสมัครเรียนกันได้พี่
อย่างพี่เบลเต้นอยู่แล้ว
คุณก็ไปเรียนได้คุณชอบอยู่แล้วการเต้นอ่ะคุณเต้นหมอลำไม่สบายเลยแล้วคุณแบบเต้นหน้าห้านไม่สบาย ไม่จริงไม่จริงหมอลำจริงๆเขาต้องมีตีลังกาด้วย ไปไป เป็นยังไง
ทุกเทปเลยนะ
ได้ไหม
ได้ครับพี่
โอ้เก่งมาก
เก่งเก่งเป็นคนเก่ง
อ๋อแข็งแรงอยู่แข็งแรงอยู่
ผูกเชือกรองเท้าหน่อย
โอ้ไม่ไหว
เราให้ก้มๆเงยๆอย่างเงี้ยหน้ามืด
ก้มๆเงยๆอย่างอย่างพี่นัทล่ะคะพี่นัททำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
ก็เนี่ยค่ะมีเรียนพิลาทิสเหมือนกัน
อ๋อ
โอ้สบายเลย
ก็ชอบออกกำลังกายอย่างนี้มันแบบเนาะมันแบบสร้างกล้ามเนื้อดีแล้วก็แบบแล้วก็น่าจะปลายปีมีคอนเสิร์ตเล็กๆหนึ่งคอนเสิร์ตแล้วก็มีละครอะไรอย่างเงี้ย
อ่าละครก็จะได้ดูได้ดูพี่นัทตามละคร
รับไว้รับไว้ ค่ะ
แต่อย่างพี่นาก็ออกกำลังกายอยู่กับพี่อ้ำก็ออกใช่ไหมครับ
ด้วย
แต่ไม่ค่อยออกกับเขาแล้วค่ะเพราะว่าเราแบบเราสู้เขาไม่ไหวอ่ะ
เขาสายโหด
ค่อยๆเดินเดินกันคนละเส้นทางในเรื่องนี้อยู่ เราไม่ไหวจริงๆเราเรารับมือเขาไม่ไหว
เขาก็ยกหนักเราก็ยกเบาก็ได้นี่พี่
แต่ว่าเขาจะชอบจัดหนักกับเราไง
อุ้ย
หมายถึงว่าเขา
อันนี้หมายถึงการออกกำลังกายใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะเขาก็ชอบจัดแบบชุดใหญ่ให้เราเราก็เลยแบบเราก็แบบ
อ๋อใช่โอเค มันไม่ไหวจริง
อ้อมออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเราเลยต้องแบบเอาตัวเองออกมา
แล้วเราขอเซตเล็กแล้วกันอย่างเงี้ยเขาก็หยวนหยวน
อ๋อ
คิดดีไม่ได้เลยอ่ะ
ตั้มเคย ตั้ม
ก็เลยก็เลยมาทางสายแบบว่าเออกล้ามเนื้อมัดเล็กกล้ามเนื้อมัดใหญ่ค่อยไปเล่นกับเขา
อ๋อ คุณเล่นกล้ามเนื้อมัดใหญ่กับใครคะ
มีไหมมีไหมมีเทรนเนอร์ส่วนตัวอะไรอย่างงี้มีปะ
แต่ว่าเทรนเนอร์ผมจะไม่เจาะทีละคนไงครับผมจะ
อ่า
ผมจะใช้ทีแบบ สองพันห้าร้อย พันห้าร้อย เป็นครั้งชั่วโมงครึ่งอะไรอย่างเงี้ย
ต่อชั่วโมงชั่วโมงแพงนะต่อชั่วโมงสองพันห้าร้อยเทรนเนอร์
อ๋อ
ก็ต้องดีๆไปเลยครับพี่เพราะเพราะมัดนี้มันสำคัญ ไปพี่หญิงดีกว่า
เอาแคทก่อน
โอเค
ก่อน
แม่กำลังเมากันมันเลยครับ แต่เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อครับ
พี่แคททำอะไรอยู่บ้างคะตอนนี้
จ๋าตอนนี้ถ่ายละครสามเรื่อง แล้วก็มีรายการประจำด้วยค่ะ
ค่ะ ยังอยู่ในวงการเราอยู่
ยังอยู่
ในวงการตลอด
ในเรื่องเต้นในเรื่องร้องพี่แคทก็ยังสบายใช่ป่ะเพราะพี่แคทก็ยังดูหุ่นดีดู firm
โอเคนะคะเลยค่ะ
โอเค
โอเคนะคะเลยค่ะ พี่แคทเนี่ยพี่แคทเนี่ยก็คือเป็นสายของการเครื่องดื่มนะคะ ต้องมีในคอนเสิร์ตก็ต้องมีเครื่องดื่มเป็น
อ้ายะ
น้ำผลไม้
ใช่ค่ะน้ำองุ่น
น้ำผลไม้นี่ต้องจัดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงเช้า
น้ำองุ่นค่ะ
น้ำองุ่น
ทำไมรู้คะทำไมคุณรู้คะ
อยู่กองเดียวกัน คือ happy ตลอดอยู่แล้ว พี่หญิงล่ะ
ละคร
ส่วนใหญ่
เป็น commentator ทำธุรกิจ มีสามี
ถือว่า
อันนี้อันนี้
เป็นงานหนึ่ง
เหมือนเหมือนเป็นงานหนึ่งขึ้นงานต้องขึ้นงานเหมือนกัน
อันอันอันหลังนี่เอาจริงนะ ไม่รู้เล่าหรืออวดงง
นี่ไงข้าวใหม่ปลามันก็เงี้ย
ค่ะค่ะ
แต่ทุกคนดูแบบมีความพร้อมที่จะขึ้นคอนเสิร์ต
ใช่
เขาก็ดูแลตัวเองอยู่แล้ว
ไม่เพราะว่าจริง ๆ แล้วอ่ะทุกคนก็คือยังอยู่ในแบบเส้นทางการแบบวงการบันเทิงก็ไม่ได้ทิ้งไปไหนยังอยู่เหมือนเดิม
พี่อาหวานะฮะ
ค่ะก็ตอนนี้ว่าก็ทำธุรกิจส่วนตัวซะเป็นส่วนใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะเน้นแบบเหมือนกับตอนช่วงโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะมีสถาบันสอนภาษาอยู่ แต่ว่าพอโควิดมาปุ๊บเราก็เห็นช่องทางว่าเราย้ายทุกอย่างไปออนไลน์หมดเลยค่ะ เป็นสถาบันสอนภาษาจีนวาวาแมนดาริน
อาแต่พี่พี่หว่าเคยถ้าผมจำไม่ผิดเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับขนตาป่ะ
ใช่ใช่ค่ะขนตาก็ยังอยู่
เพราะว่ามีคอนเสิร์ตหนึ่งผมเจอพี่เขา
ค่ะ
ตอนนั้นน่ะผมแต่งหญิงบ่อยมากในสีโพธิ์ดำ
น่ารักมากเลยอ่ะขนตา
แล้วอยู่ดีอ่ะพี่เขาก็เอาขนตามาให้ผมเลยผมก็รู้สึกว่าพี่เขามองกูเป็นตุ๊ดแน่
ก็เขากลัวว่าถ้าน้องต้องใช้ประจำแบบว่าแบบเนี้ยแต่งงานไหนก็เอาของพี่เขาไปใช้ได้ไง
ๆแต่ได้ใช้ครับพี่ได้ใช้
จริงเหรอคะดีใจ
ใช้เอาไปให้เทรนเนอร์ใช้พันห้าสองพันที่
ไอเราก็นึกไอเราก็นึกว่าสายเปย์ต้องเอาของฟรีไปให้เขาอีก
หยอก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 ได้ใช้จริงตอนสีโพธิ์ดำ
ขอบคุณค่ะ
ยังมีอยู่ชื่อแบรนด์อะไรนะพี่
Baby Lashes ค่ะ Baby Lashes แต่ว่าก็จะแบบหาซื้อออนไลน์ได้หรือว่า Eve and Boy ก็ได้หรือว่าที่เอ่อ Central World ก็มี
ก็ไปติดตามได้แล้วมีธุรกิจด้วย
ใช่ ใช่ค่ะ
คนสุดท้ายนี่สิ
Hello พี่นาตาลี
ต่อด้วยต่อด้วย
เก่งอังกฤษซะด้วย
You speak Thai?
No
No No โอเคพี่นาตาลีสัมภาษณ์
ต้องไปเริ่มก็ต่อสิ
เอาถามเขาก่อนว่า
อ่ะคุณถามว่าเขาทำงานที่ไหนก่อนอ่ะภาษาอังกฤษ
Um um you you work เอ่อ work work where ฮะ
Work
Work where ฮะ
นาตาลีต้องตอบแบบสไตล์ที่เขาถามมานะ
ใช่ใช่
โอ้โห
I work
I work at International School
อยู่
อยู่โรงเรียนโรงเรียน
ค่ะ แต่ว่าไม่ไม่ได้เป็นครูนะทำ back office เป็น Infosys เป็นฝ่ายเทคโนโลยีมากกว่า
เป็นงานประจำไปเลยใช่ไหมคะอย่างเดียวเลยใช่ไหมคะที่
อย่างเดียวค่ะ
ก็คือว่าตอนนี้ก็มารวมตัวกันที่เริ่มซ้อมกันไปบ้างแล้วอย่างนี้
ซ้อมแล้วค่ะ
เริ่มแล้วค่ะ
สิ่งที่เราจะได้เห็นอ่ะเพลงเพลงฮิตทุกๆเพลงเพลงเดี่ยวมีแน่นอน
ใช่ค่ะ
เพลงรวมมีแน่นอน
ใช่ค่ะ
แต่จะแบบเป็นโชว์แบบไหนเนี่ยเราต้องไปตามดูกันจริงๆแล้วอันนี้คือเป็นเซตที่ครบหรือยังคะหรือมีมีใคร
มีอีกเยอะเลยค่ะ
มีใครบ้างคะ
พี่เจ
เจเจตลินพี่มอส
ทาทา
พี่ทาทา
นาวินต้า
พี่ต้านาวินต้า ที เค Triumph Kingdom
เออคอนเสิร์ตกี่วัน
คอนเสิร์ตกี่วันนะ
สองวัน
สองวันไม่ใช่สองรอบนะครับคือเล่นวนสองวันเลย
เออไม่ใช่ระเบียบวัฒนศิลป์ค่ะ
ก็นักร้องเยอะมาก
เยอะมากจริงแต่เชื่อว่าความสุขอะเวลาเรามีความสุขมันจะผ่านไปเร็ว
ใช่ค่ะ
คือคุณอยู่ในคอนเสิร์ตอะสี่ห้าชั่วโมงคุณไม่รู้สึกหรอกว่ามันจะนานเพราะว่าเพลงที่คุณจะได้เข้าไปฟังเนี่ยร้องกันได้ทุกเพลง
สนุกแต่ว่ามีแฟนๆเขาแซวมาว่าคอนเสิร์ตนี้จะได้เจอพี่หญิงตัวจริงไหมคืออะไรอันนี้ไม่เข้าใจ
คืออะไร
ไม่คือประมาณคาสเซ็ตปีที่แล้วครั้งที่แล้วหญิงไม่ได้อยู่หญิงติดงานแล้วก็เลยให้พี่เอกกี้ขึ้นไปแทนเป็นหญิงก่อนหน้านั้นก็มีคอนเสิร์ตหนึ่งก็ให้ออฟขึ้นไปแทนคือหญิงไม่ค่อยได้ได้มางานคอนเสิร์ตใหญ่
คือสมมติสองพันสองราตรีขึ้นไปเนี่ยโอเคทุกคนครบแต่อยู่ดีมีคนนึงสวมวิกขึ้นไปแล้วเรียบร้อยเลย
ใช่เพราะว่าหญิงกับพี่เอกกี้และออฟก็คือเพศสภาพเดียวกัน
ถ้าเป็นใน part พี่ๆสองพันสองราตรี
อ่าถ้าคนอื่นหายไปก็อาจจะเป็นแบบพี่นัทมาแทนคนนู้นมาแทนแต่ถ้าเป็นหญิงก็ต้องเป็นกระเทยค่ะต้องขึ้นมาแทน
ก็เป็นพี่ออฟพี่ออฟเข้าใจได้แต่พี่เอกกี้คือเขาผ่านการฆ่าเชื้อบัตร
พี่เอกกี้
เขาเคยเป็นพี่ตินามาแล้วเขาก็เป็นมาแล้วเคยเป็นพี่ตินา
เอาจริงๆนะบ้านมีทีวีใช่ไหม
มีแต่เข้าใจแบบว่า
พี่เอกกี้คือสุดๆนะเวลาโชว์คือสุด
รวบตึงคือหน้าเป็นพี่ตินาเลยนะนางรวบตึงมานี่คือทรงพี่ตินา
งั้นครั้งนี้เอาพี่เอกกี้มาแทนพี่ได้ไหมอยากดู
ตบตบ
ไม่
ตบสักที
รู้แล้วว่าทำไมเขาต้องมีไอ้นี่กั้น
รู้ยังรู้ยัง
แต่ว่าอันอันนี้หนูถามเลยคนที่จะไปดูจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง
เตรียมสุขภาพให้พร้อม
สาวอย่าใส่ส้นสูงนะใส่ผ้าใบ
ผ้าใบเลยอ่ะหนึ่งผ้าใบ
กินแคลเซียมกินแคลเซียมมาก่อน
กระดูกพวกไข่ข้อ
กินนม
ล่วงหน้าหนึ่งอาทิตย์นะคะล่วงหน้า
เพราะว่ายุคเราเนาะที่ไปดูเนาะมันจะเนี่ยแก๊กก็แก๊กแก๊กไม่ใช่เสียงกลองนะคะเสียงเข่า
อันนี้อันนี้ เสียงจากคนดูนะแบบในโฮหนาวไหมต้องใส่ชุดหนาวไหม
ไม่น่าจะหนาวไม่น่าจะหนาว
เพราะต้องเต้น
เปิดมาก็น่าจะเต้นเลย น่าจะเต้นเลย
แต่ก็มีเพลงฟังเพราะๆด้วยนะ
เพลงช้ามีเพลงสนุกมีแน่นอนเพราะว่าในในยุคนั้นคือเป็นยุคที่แบบทุกคนคือต้องเต้นอ่ะแล้วท่าเต้นเป็นท่าจำ
ใช่
คือยังไงคุณก็ต้องเต้นได้ยุคนี้
คือไม่ไม่รู้จะให้พี่ๆฝากคอนเสิร์ตยังไงเพราะว่าตอนนี้บัตรใกล้เต็มแล้วแต่อยากให้พี่ๆบอกหน่อยว่าเดี๋ยวจะต้องเจอกันยังไงบ้างเตรียมตัวกันยังไงบ้างเตรียมสนุกกันแบบไหนบ้างอย่างนี้ดีกว่า
พี่ๆเลยค่ะ
ก็
ได้เลยครับ
ก็คืออยากให้ให้ทุกคนเตรียมตัวให้พร้อมมาอย่างที่บอกไปดูแลร่างกายดูแลจิตใจให้ดีนะคะเพื่อที่จะไปเจอสิ่งที่เราแบบว่าไม่ได้เจอกันมานานมากนะคะทั้งแบบพวกเราทุกคนนะนักร้องแล้วก็ผู้ชมด้วยนะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งความความทรงจำที่ดีที่เราจะมาแลกเปลี่ยนกันอะมันแลกเปลี่ยนเหมือนว่าอุ๊ยวันนั้นฉันเคยรู้สึกแบบนี้ในยุคนั้นยุคนี้แล้วเราก็ได้มาจอยกันเพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนแบบเตรียมมาเลยค่ะแบบทำใจสบายๆโล่งๆแล้วมาแบบมาปล่อยพลังแบบพลังงานดีๆด้วยกันนะคะพวกเราทุกคนก็เตรียมพร้อมเช่นเดียวกันค่ะอย่าพลาดเลยยี่สิบสี่แล้วก็ยี่สิบห้า
กันยาค่ะ
วันนี้พี่ๆมานั่งคุยกับเราเรายังนึกถึงว่าวัยเด็กๆที่ได้ฟังเพลงพี่ๆและวันนี้อ่ะแล้วพี่ๆก็ยังหน้าเด็กกันเหมือนเดิมยังหุ่นเป๊ะกันเหมือนเดิมจะมาเล่นคอนเสิร์ตให้เราดูเพราะฉะนั้นห้ามพลาดจริงๆนะครับวันนี้ขอบคุณพี่ทุกคนมากนะครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะรอนะคะรอไปดูคอนเสิร์ตนะคะยี่สิบสี่ ยี่สิบห้ากันยายนนี้ค่ะบัตรใกล้จะหมดแล้วเพราะฉะนั้นรีบไปซื้อกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะแต่ช่วงหน้าค่ะมีศิลปินสาวลูกทุ่งคนหนึ่งเสียงเพราะมากจริงๆค่ะรอเราอยู่แล้วเขามาครั้งนี้เป็นครั้งที่สองแล้วค่ะพี่รัชนกศรีโลค่ะ